เอ้ย กูเอาไปไว้ตังไหนเหีย เกิบก็ได้
โอ้โธ่ โธ่ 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 อี่แม่
เออ
แล้วมาอยู่อย่างนี้ บ่กลับบ้านนี่
กะกูเซาะหาเกิบนี่กะ ไปถอดละไว้ไหนบ่ฮู้ บ่ได้กูเอาไว้ต้นมะม่วงหั้นแหละ เออ เนี่ยกะปิ๊กบ้านบ่ได้ แล้วกูจะใส่หยังปิ๊กก่อ บ่ได้นี่
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย มาเลย มาเลย มาจ่วยกูเซาะเลยบ่าเดี๋ยวนี้
ก้างรอ เซาะเลย ว่าจะกิ๋นข้าวแลง ข้าวแลงน่ะ หายแซ็บ ว่าอย่าค่ำอะ
โอ้ย เซาะ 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 มีตังไหน
มีตั๋วตังไหนนี่
ว่าถอดไว้ตี้ต้นมะม่วงหั้นเนาะ มันเป๋นมดเสร็จแล้วอะ กูก็ย่างมานี่ กูก็ว่ากูจะมาเคลียร์อันนี้แล้วก็กูจะปิ๊กบ้าน คิดผ่อ
หมากาบไปบ่ฮู้
หมาพายตี้ไหนมันจะมากาบตึง มีใผเลี้ยงหมา
ขี้หลงขี้ลืมไว้ตังไหนก็
ป้านี่มันตึงปากบ่ดีนะ มีไปขี้หลงขี้ลืมหยังอ่ะ กูก็ตึงบ่จีได้ลืมนะ กูบ่ได้ลืมเลย กูก็ว่า
กะลูก นี่ลูก
เออ มันมาอยู่นี่ได้จะใด กูเซาะหาตั้งแต่บ่าย 2 โมงแล้ว บัดนี้กูก็กลับบ้านกั๋นนี่เนี่ย
ตั๋วเป๊ะเนี่ยจะได้หรอ ไปโลดบ่ใจ้ตี้นะกะ
ขอสุมา ขอขอบคุณเน้อ เจ้าตี้เจ้าตาง ขอขอบคุณเน้อ เจ้าตี้โพธิ์ตี้ผายหื้อ ป๊าด บัดนี้กูบ่ได้กลับบ้าน
เฮ้ย อยากกิ๋นข้าวก็อยาก
นี่นะ ถ้าบ่ใจ้มรดกป้อมึงตี้มอบหื้อกูนะ กูตึงจะละมันเหียเกิบกูนี่
อี่แม่นี่นะ ตึงขี้ลืมจี้ต้องไปตรวจ หายุกหายา หาหมอหื้อกิ๋นพ่อง
บ้านนี้เดี๋ยวกูจะตบปากแจ้งกู กูบ่เกยขี้ลืมเลย ไปตรวจเมื่อใด กูบ่เกยได้ยาขี้หลงขี้ลืมเลย
ไปปะหมอหื้อพ่อง หมอจะได้เอายาหลงลืมมาหื้อกิ๋น
ไม่นี่ฟาดหัว
ไป กลับบ้าน
แจ้งแม่ ไป มาว่ากูขี้ลืม หมู
อยากเข้าก็อยาก